บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี มามาครับมาไผ่ดำนาโบเป็นบึงนี่ครับผม ดำนาโบเป็นครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวสอนนี่ทีนะ สอนการดำนานะครับผมรอครับรอ นี่นะนี่นะนี่ ตบปะปะทีนะ นี่นะผม จะหักคอกาเด้อเด้อ นี่นะนี่ปั๊บ นี่เดี๋ยวปั๊บจึ๊บ โปโปไปเออนี่ครับผม นี่ครับผมดึงมาครับ นี่นิ้วนิ้วใช้งานครับนิ้วใช้งานครับต้อง จัดเอ่อกาให้ออกมาครับผมทีนะตึ๊ดนะครับ อ่า ทำมันมือตีก้อนนะครับผม ไม่ไม่หักคอกาแบบนี้บ่ได้นะครับทีนะเนี่ยเสียของนะครับผมอย่านะอย่าหาเห็ดนะ นี่ต้องดูครับนี่นี่ นี่ปั๊บนะครับผมนี่ถ้าบดมือตึ๊บไปนี่นี่ นี่ตกกันนะครับ อ่า ผมมีเห็ดกับซอนดำหน้าเนี่ยทีนะ คือผมมีไฟจะเฮ็ดน้ำนะครับเนาะเราเบิ้ง นี่ดูนะดูอย่าง นี่นี่นี่ นี่พี่นะดูดูดูนิ้วโป้ผมนี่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 
ดำกันแล้ว
นี่ นี่ นี่ก็นี่จัดทั้งหมดนี่ นิ้วนี่ก็จัดนะครับนี่บ่ได้ยูซื้อเลยครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ ยากอย่างดำหน้าซื้อพี่น้องเบิ่งนี่นี่ เบิ่งลูกแค่พุ่นนะ งามงามบ่ยิ้มนะผมคอยห้ามมันลงดินจบ นี่ผม เนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันก็จัดเรื่องครับเนี่ย นี่ นี่นี่พี่นะ มาสอนวิธีการดำนาอีกที จะรู้ไว้เชบ้านครับผม นี่ จับ จับ จับนะผม จับนะครับ จับ จับอีกทีนะ นี่ สอนมีคนเห็นน้ำอยู่ <laughs> บกเกี้ยวนะผมสอนอย่างเดียว มักสอน นี่นี่นะนี่ นี่ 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 บางคนนี่เร็วมากพี่น้องนะจับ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 นะครับผม ถ้าไปรับจ้างก็ไม่ต้องเร็วนะครับผม ถ้าดำหน้าของก็เร็วๆก็ได้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมให้เบิ้ง อืม เออเออย่างอย่างพี่น้อง
อ๋อก็เลยทำเป็นประโยชน์ได้นี่
เออนิ้วนิ้วฟังนั้นบ่ได้นิ้วกลางฝั่งซ้ายบ่ได้อยู่ซื่อครับนั่นก็จัดเรียงครับก็ คือนะถ้าดำดุมันก็เป็นเองอัตโนมัตินะครับ เอฟ ซี นะ นี่จะคือนี่ เนี่ย เออ
ปลาก็มี
เนาะหอยก็มี เอฟ ซี นะ เออเออ อ่าเห็นว่านิ้วกลางฝั่งซ้ายบ่ได้อยู่ซื่อนะครับผมก็สิเลี้ยงย้ายไปเรื่อยนะครับผม เอ้ยจะคือโชว์เนี่ยบ่เนี่ย อ่าเห็นบ่ อันนี้ก็สามร้อยครับนี่จังซี่เลย มือสามร้อยนะครับ
เลยเลยร้อยห้าสิบ
เออครึ่งมือก็ร้อยห้าสิบ
มันไม่เครื่องมือสองร้อย
เห็นบ่น่ะ มันหักหักคอกายพี่น้องบ่แม่นนะครับผม
ฮ่าฮ่า
ฮะ
มันไม่เครื่องมือสองร้อย
ใส่
เต็มมือสามร้อย
บ่
มันจะจมเลย
เอ้ย เห็นบ่เนี่ยเห็นว่า มา แต่เลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก่อนโอ้ย หูเรียนเข้าคำหมากเจ้านี่
ยูทูบเบอร์
เออเห็นว่าเห็นว่าแบบมันก็ต้อง
น้อย น้อยเยอะคำมากจะได้
มันต้องสเต็ปกันมันต้อง balance กันนะครับผมขวาซ้ายนะพี่นะ อ๋อช่วยกันนี่
เดี๋ยวแกเนี่ยหันนอกอยู่ไว้
โอ้ยห้ามหมากเนาะห้ามหมากให้ยายนี่ก่อน ลำบาก
วันเดียดู
โอ้ไอ้ดูไหนนะ ถ่ายอะไรเนี่ย
ผมมีกันแล้วถ่ายกูดคน เบิ่งดักคนนี่แหละ
นาวิตาเตี้ยนี่ไปเบิ่งบ่
เบิ่งดาวตาเตียนี่
เรื่องเราธรรมดาเลยลุงนี่เลย
เออเปะ
เห็นเร็วเห็นเร็วสุดโอ้ลุงนี่
ปลิเยอะปันรู้เว้ยลองลุงเว้ย
พี่พี่
เออเออใครนี้
เอ ดำในของกันจังซี่บ่
มันจะหาเหมาะเลย
โอ้แต่เลยดำในของเร็วกว่านี้บ่
เร็วกว่านี้
เออใครใครอยู่เออ ฮะ เออ แต่ว่าดำในของสิเร็วกว่านี้นะครับผมนี่ไประหว่างเขาก็ค่อยเฮ็ดเอานะครับสิ
ไม่กักไม่ถ่ายเนาะเท่า
เฮ้ยกันนะตัว
กักลูกอมมาต่อกาบืดเจีย
โอ้ย
ไทยบ่ได้เสียงแล้วป่ะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะได้ยังไงมาแล้ว
ไทยพระอะไรมา
เออเลี้ยวเนาะโอ้โหลุงเนี่ยเลี้ยวเนาะ
เลยรวย
นะครับผมโอเคนะผมกับเบิ้งวิธีการดำนาครับผมก็จัด
อยากกินดีโด้อ่ะ
เออ
มีจะมือดา
เดือนหน้าเดือนหน้าเว้ยไปดิอาจารย์อะไรเว้ยไปเดือนหน้า
อยากกินดีโด้ไม่มีพี่มาหามีจะมือดา
มีแต่ดีดากอ่ะ
ดีดอก
ดีดอกก็เลย
อืมไหนว่า
บ้าเถอะไอ้เอาไปเห็นกันเรามันเขาไฟอัน
เลยเทียบแล้ว ไกลสิไกลไกลคืออยู่ห่างนะบ่อยู่ใกล้กันไกล
คืออยู่ห่างว่ะ
อยู่ห่างไม่อยู่ไม่ไม่ได้อยู่ใกล้กันไกล
<laughs> คนละภาษา
เออนะครับ โอเคนะวิธีการดำนาครับบ่ยากนะครับ เอฟ ซี นะครับรอสวัสดีครับ